รบกวนถามว่าถ้าหนูมีความรู้สึกว่าทุกข์มากจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วหนูอดทนนั่งสมาธิไปทั้งที่รู้ตัวว่าไม่สงบจะเป็นการดีหรือเปล่าคะ ไม่ดีนะคือ การนั่งสมาธิเนี่ยขอให้ขอให้ ทำความเข้าใจไว้ที่เบื้องต้น ว่าเราไม่ได้นั่งสมาธิเนี่ยเพื่อจะกดจิตให้มันสงบ เพื่อที่จะให้ในหัวเราปลอดโปร่งปราศจากเรื่องฟุ้งซ่านเรื่องที่มันกำลังติดพันอยู่ ไม่ใช่นะ การนั่งสมาธิจะหลับตาหรือว่าลืมตาเดินเอ่อลืมตาขึ้นมาเดินจงกรมก็ตามเนี่ย จุดมุ่งหมายแบบพุทธคือให้มีสติเห็นสภาวะที่กำลังปรากฏอยู่ตามจริง ถ้าหากว่าเรานั่งสมาธิอยู่ แล้วรู้สึกเป็นทุกข์มากให้ดูความทุกข์ไม่ใช่ไปดูลมหายใจไม่ใช่ไปดู คำบริกรรมอย่างอื่น เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเรามีความทุกข์มากแล้วไอ้กำลังของความทุกข์นะมีแรงดันเอาชนะสติได้เนี่ยนะแล้วเราพยายามสู้มันก็เหมือนกับเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงหรือนะเอาเด็กตัวผอมๆแห้งๆเนี่ยไปพยายามสู้กับพวกซูโม่หรือว่านักมวยปล้ำ นะ ที่มัน แบบตัวมันต่างกันมากเนี่ย ทางที่ดีที่สุดเวลาเกิดความรู้สึกเป็นทุกข์ขึ้นมาให้เห็นความทุกข์เดี๋ยวนั้นเลยว่ามันทุกข์ที่ตรงไหนส่วนไหนของร่างกายมือกำอยู่ไหมมือเกร็งอยู่ไหมถ้ามือเกร็งอยู่มือกำอยู่นะนั่นแสดงว่ามีความทุกข์แล้วปรากฏที่กายอย่างเห็นชัดๆเลยมันมี feedback ทางร่างกายที่สะท้อนอยู่ถ้าหากว่ามันมีความรู้สึกอึดอัดกลางอกก็ให้ดูความรู้สึกอึดอัดที่กลางอก พอเห็นความรู้สึกอึดอัดที่ส่วนไหนของร่างกายส่วนนั้นมักจะคลายให้เห็นต่อหน้าต่อตาเดียวนั้น แล้วความรู้สึกทางใจมันก็จะสบายขึ้น หรือถ้าเกิดความรู้สึกวุ่นวายปั่นป่วนฟุ้งซ่าน ก็ให้ดูว่าเนี่ยลักษณะของใจเนี่ยนะ มันมีอาการปั่นป่วนอยู่มันมีอาการที่วกวนอยู่มันมีอาการที่ไม่จบ ไม่จบไม่สิ้น ไม่สงบและอย่าไปอยากสงบ ให้ดูความไม่สงบ จนกระทั่งเห็นว่าความไม่สงบเนี่ยมันแสดงตัวชัดๆถ้าเมื่อไหร่คุณเห็นความไม่สงบแสดงตัวชัดๆเมื่อนั้นนะคุณจะเห็นว่า ลักษณะความไม่สงบ มันจะค่อยๆแปลตัวไปค่อยๆอ่อนกำลังลง นี่คือธรรมชาตินะ ถ้าคุณไม่เห็นอะไรสิ่งนั้นจะเหมือนคงอยู่ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่เห็นอะไรเมื่อไหร่สิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงให้ดูเกือบจะในทันที ขอให้เห็นจริงๆเถอะไม่ได้เห็นด้วยความคาดหวัง ไม่ใช่เห็นเพราะว่าอยากจะให้มันสงบไม่ใช่เห็นเพราะว่าอยากจะให้มันหายไปไม่ใช่เห็นด้วยอาการขับไล่สายส่งแต่เห็นด้วยอาการเป็นผู้ดูนั่งสมาธิครั้งต่อไปนะแค่ตั้งใจเท่านั้นแหละว่าเราจะดูเราจะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นตามจริงเพื่อเห็นความไม่เที่ยงของมันไม่ใช่คาดหวังว่าจะให้เกิดความสงบแล้วการนั่งสมาธิครั้งนั้นของคุณจะไม่สูญเปล่านะครับ